สวัสดีอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของดิฉันออกมาพูดเรื่องโปรโตคอล ซึ่งสมาชิกในกลุ่มประกอบไปด้วย 1. นางสาวดารวรรณ สกิดใจ 2. นางสาวชนทิชา โสมแพ 3. นางสาว pimpilai promchaiya อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูเรื่องโปรโตคอลเลยนะคะ ก็คือ TCP เพื่อ 1. เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างระบบที่มีความแตกต่างกัน 2. ความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบ 3. มีความคล่องตัวต่อการสื่อสารข้อมูลได้หลายชนิด เรื่องต่อไปนะคะ Encapsulation ก็คือการส่งผ่านข้อมูลในแต่ละ layer แต่ละ layer จะมีการประกอบข้อมูลที่ได้รับมากับข้อมูลส่วนควบคุมซึ่งจะถูกนำมาไว้ส่วนหัว ข้อมูลที่ผ่านการ encapsulate ในแต่ละ layer ซึ่งมีชื่อเรียกแตกต่างกัน 1. ข้อมูลที่มาจาก User จะป้อนให้กับแอปพลิเคชันเรียกว่า User Data เมื่อแอปพลิเคชันได้รับข้อมูลจาก User จะนำมาประกอบกับส่วนหัวแอปพลิเคชันเรียกว่า Application Data จะส่งไปยังโปรโตคอล TCP เมื่อโปรโตคอล TCP ได้รับ Application Data ก็จะนำมาประกอบกับ Header ของโปรโตคอล TCP เรียกว่า TCP Segment เมื่อโปรโตคอล IP ได้รับ TCP Segment ก็จะนำมารวบรวมกับ Header ของโปรโตคอล IP เรียกว่า IP Datagram และส่งต่อไปยัง Layer Host to Network Layer ในระดับ Host to Network จะนำ IP Datagram มาเพิ่มส่วน Error Correction และ Flag จะเรียกว่า Ethernet Frame ก่อนจะแปลงข้อมูลเป็นสัญญาณไฟฟ้า 1. ชั้นโฮสต์เครือข่าย โปรโตคอลสำหรับการควบคุมสื่อสารในชั้นนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีการกำหนดรายละเอียดเป็นทางการ หน้าที่หลักก็คือการรับข้อมูลจากชั้นสื่อสาร IP มาแล้วส่งไปยังโหนดที่ระบุไว้ในเส้นทางการเดินข้อมูล 2. ชั้นสื่อสารอินเทอร์เน็ต ใช้ประเภทของระบบการสื่อสารที่เรียกว่าระบบเครือข่ายแบบสลับช่องสื่อสารระดับแพ็กเกจซึ่งเป็นการติดต่อแบบไม่ต่อเนื่อง หลักการทำงานของชั้นนี้นะคะก็คือการปล่อยข้อมูลขนาดเล็กที่เรียกว่าแพ็กเกจให้ไหลจากโหนดผู้ส่งไปตามโหนดต่างๆ IP เป็นโปรโตคอลในระดับ Network Layer ทำหน้าที่จัดการเกี่ยวกับ Address และข้อมูล และควบคุมการส่งข้อมูลบางอย่างที่ใช้ในการหาเส้นทางของแพ็กเกจ ซึ่งกลไกในการหาเส้นทางของ IP จะมีความสามารถในการหาเส้นทางได้ดีที่สุด ICMP เป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการตรวจสอบและรายงานสภาพของดาต้าแกรมในกรณีที่เกิดปัญหากับดาต้าแกรม แต่ ICMP เป็นโปรโตคอลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเนื่องจากไม่มีอะไรรับประกันได้ 3. ชั้นสื่อสารการนำส่งข้อมูล แบ่งโปรโตคอล 2 ชนิดตามลักษณะก็คือ UDP กับ TCP UDP เป็นโปรแกรมที่อยู่ใน Transport Layer เมื่อเปรียบเทียบกับโมเด็ม OIS โดยส่งข้อมูล UDP นั้นส่งเป็นครั้งละหนึ่งชุด เรียกว่า UDP Datagram จะไม่มีความสัมพันธ์ระหว่าง Datagram และจะไม่มีกลไกการตรวจสอบความสำเร็จรับส่งข้อมูล TCP อยู่ในชั้น Transport Layer ทำหน้าที่จัดการและควบคุมการรับส่งข้อมูลซึ่งมีความสามารถและรายละเอียดมากกว่า UDP โดย Datagram ของ TCP จะมีความสัมพันธ์กันต่อเนื่อง และมีกลไกควบคุมการรับส่งข้อมูล ความถูกต้อง และมีการสื่อสารเป็นกระบวนการค่ะ
4. ชั้นสื่อสารการประยุกต์ โปรโตคอลสำหรับสร้างเทอร์มินัลเรียกว่า เทลเน็ต ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดต่อกับเครื่องโฮสต์ที่อยู่ไกลออกไปโดยผ่านอินเทอร์เน็ต โปรโตคอลสำหรับการจัดการแฟ้มข้อมูลเรียกว่า FTP ช่วยในการคัดลอกแฟ้มข้อมูลมาจากเครื่องอื่นที่อยู่ในระบบเครือข่ายหรือส่งสำเนาแฟ้มข้อมูลไปยังเครื่องใดๆก็ได้ โปรโตคอลสำหรับการใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า SMTP ช่วยในการจัดส่งข้อความไปยังผู้ใช้ในระบบหรือข้อความที่มีผู้ส่งเข้ามา หลักการทำงานของ TCP เครื่องคอมพิวเตอร์บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสื่อสารระหว่างกันโดยใช้ TCP และ IP รวมกันเรียกว่า TCP/IP ข้อมูลที่ส่งจะถูกตัดออกเป็นส่วนๆเรียกว่าแพ็กเกจ แล้วจ่าหน้าไปยังผู้รับด้วยการกำหนด ID IP Address TCP/IP ตัดข้อมูลออกเป็นแพ็กเกจเล็กๆ ส่งไปบนสายข้อมูล เมื่อไปถึงปลายทางจับมารวมกันอีกครั้ง ประวัติโดยย่อของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยเครือข่ายย่อยต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก ดังนั้นจึงถือว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คอมพิวเตอร์บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงกันสามารถมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันได้ และที่สำคัญเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจะใช้มาตรฐานสื่อสารข้อมูลด้วยชุดโปรโตคอล TCP/IP ในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตได้กลายเป็นเครื่องมือสื่อสารยุคดิจิทัลที่มีอาณาบริเวณครอบคลุมไปทั่วทุกมุมโลก สำหรับอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยได้เริ่มใช้งานเมื่อราวปี พ.ศ. 2530 จนกระทั่งการใช้งานได้แพร่หลาย ไปยังประชาชนทั่วไป จึงทำให้เกิดบริษัทบริการอินเทอร์เน็ตหรือที่เรียกว่า ISP ขึ้นมาซึ่งทำหน้าที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเราให้สามารถเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ โครงสร้างของโปรโตคอล ชุดโปรโตคอล TCP/IP ได้พัฒนามาก่อนแบบจำลอง OSI ซึ่งทำให้ลำดับชั้นต่างๆ ในโปรโตคอล TCP/IP ไม่ตรงกับแบบจำลอง OSI นับว่าเป็นความโชคดีที่แบบจำลองทั้งสองนั้นต่างมีหลักการทำงานที่คล้ายคลึงกัน ถึงแม้จะมีลำดับชั้นที่ไม่เท่ากันก็ตาม โดย TCP/IP จะมีอยู่ 5 ชั้นสื่อสาร ในขณะที่แบบจำลอง OSI จะมีอยู่ 7 ชั้นสื่อสาร ซึ่งในแต่ละเลเยอร์ของโปรโตคอล TCP/IP จะประกอบด้วย Process Layer เทียบกับมาตรฐาน OSI Model นั้นในชั้นบนสุดเรียกว่า Process Layer ทำงานสองหน้าที่เทียบได้กับ Application และ Presentation Layer ในชั้นนี้จะรองรับการทำงานของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ทำงานเป็นโปรเซส แต่อยู่ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้บริการและเครื่องที่ขอใช้บริการ หรือไคลเอนต์ ซึ่งจะติดต่อกันผ่านโปรโตคอลเฉพาะแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีโปรโตคอลอื่นซึ่งทำงานโดยที่ผู้ใช้ไม่สามารถมองเห็นได้จากโปรแกรมหรือไม่ได้มีการใช้งานโดยตรง เช่น โปรโตคอล DNS ทำหน้าที่แปลงข้อมูลโดเมน โดเมนเนมให้เป็น IP Address โปรโตคอล SNMP ใช้การควบคุมและตรวจสอบอุปกรณ์ที่อยู่ในเครือข่าย โปรโตคอล DHCP ทำหน้าที่แจกจ่ายข้อมูลพารามิเตอร์ของเครือข่ายให้กับเครือข่ายลูกข่ายที่เชื่อมต่ออยู่ Host to Host Layer การทำงานของ Host to Host Layer นี้จะมีการสร้าง Connection หรือการเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันกับ Host to Host Layer โดยที่จุดเชื่อมกันเพื่อรับส่งข้อมูล นี้เรียกว่า Port หรือ Socket และในแต่ละแอปพลิเคชันจะสร้างการเชื่อมต่อผ่าน Port ได้พร้อมกันหลายแอปพลิเคชัน ซึ่งการใช้งาน Port ของแต่ละแอปพลิเคชันที่อยู่ในชั้น Process Layer จะแตกต่างกันตามหมายเลขที่กำหนดไว้ และแต่ละโปรโตคอลจะมีการใช้งาน Port หมายเลขต่างๆ ในชั้น Host to Host หรือ Transport Layer ของ TCP/IP นี้จะมีโปรโตคอลทำงานอยู่ 2 โปรโตคอลแตกต่างกัน คือ โปรโตคอล TCP และโปรโตคอล UDP ในการส่งผ่านข้อมูลลงไปที่ชั้นถัดๆไป เราจะเห็นได้ว่าโปรโตคอล TCP และ UDP จะถูกผนึกเข้าไปในโปรโตคอล IP อีกทีหนึ่ง และส่งต่อไปยังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตต่อไป Intranet Layer มีหน้าที่ส่งผ่านข้อมูลในระหว่างเครือข่าย โดยมีโปรโตคอลทำงานเป็นกลไกสำคัญในการส่งผ่านข้อมูลยังเครือข่ายใดๆบนอินเทอร์เน็ต คือโปรโตคอล IP นอกจากนี้ในชั้น Internetwork Layer ยังมีโปรโตคอลทำงานอยู่ด้วยอีก 2 ชนิด คือ โปรโตคอล ICMP และโปรโตคอล RAP โปรโตคอล IP ทำหน้าที่ให้บริการส่งผ่านข้อมูลจาก Host to Host Layer เพื่อส่งข้ามไปยังเครือข่ายใดๆ ได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าจะมีเครือข่ายเชื่อมต่อกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นล้านเครือข่ายก็ตาม เนื่องจากโปรโตคอล IP มีข้อมูลตำแหน่ง IP ปลายทางที่จะส่งข้อมูลไปให้ โดยทำงานร่วมกับอุปกรณ์เราเตอร์เพื่อส่งข้อมูลข้ามเครือข่ายออกไป ตัวโปรโตคอล IP จะทำงานแบบ Packet Switching คือมีการส่งข้อมูลผ่านสวิตช์ไปยังปลายทาง โปรโตคอล ICMP หน้าที่หลักของโปรโตคอล ICMP คือการแจ้งหรือแสดงข้อความจากระบบ เพื่อบอกให้ผู้ใช้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในการส่งผ่านข้อมูล ซึ่งปัญหาส่วนมากที่พบคือส่งออกไปไม่ได้หรือปลายทางรับข้อมูลไม่ได้ นอกจากนี้โปรโตคอล ICMP ยังถูกเรียกใช้งานได้จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์และเราเตอร์อีกด้วย โปรโตคอล ARP โปรโตคอล IP ช่วยแปลงหมายเลข IP ให้เป็นหมายเลขฮาร์ดแวร์ปลายทาง และโปรโตคอล ARP จะทำหน้าที่แปลงค่าหมายเลข IP ให้เป็นหมายเลขฮาร์ดแวร์จริงให้ในระดับการทำงานที่ Internet Layer ซึ่งกลไกการแปลง เรียกว่า Address Resolution
Network Interface Layer Internet Work Layer จะเป็นการแปลงข้อมูล IP Datagram ให้อยู่ในรูปที่เหมาะสม และแปลงสัญญาณไฟฟ้าส่งไปยังเครือข่ายต่อไป ซึ่งในชั้น Network Interface Layer นี้เทียบกับมาตรฐาน OSI Model แล้ว จะเป็นการรวม 2 Layer เข้าด้วยกันคือ Data Link Layer และ Physical Layer โดยกล่าวสรุปคือการทำงานตามโครงสร้างของโปรโตคอล TCP/IP ต่อไปนะคะ IP address IP address ก็คือหมายเลขประจำเครื่องที่ต้องกำหนดให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง และอุปกรณ์ทุกชิ้นในเครือข่ายเน็ตเวิร์ก โดยมีข้อแม้ว่าหมายเลข IP address ที่จะกำหนดให้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องหรืออุปกรณ์ต่างๆ จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกัน IP address จะประกอบไปด้วยตัวเลข 4 ชุดนะคะ ระหว่างตัวเลขแต่ละชุดจะถูกคั่นด้วยจุด เช่น 10.106.59 จุดค่ะ โดยคอมพิวเตอร์จะแปลงค่าตัวเลขทั้ง 4 ชุด ให้กลายเป็นเลขฐาน 2 ก่อนจะนำค่าที่แปลงได้ไปเก็บลงเครื่องทุกครั้ง และนอกจากนี้หมายเลข IP address ยังแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ 1 ส่วนที่ใช้หมายเลขเครื่อง หมายเลขเครือข่าย 2 ส่วนที่ใช้หมายเลขเครื่อง หมายเลขทั้งสองส่วนนี้สามารถแบ่งออกตามลักษณะการใช้งานได้ 5 คลาสด้วยกันได้แก่ คลาส A หมายเลข IP address จะอยู่ในช่วง 0.0.0.0 ถึง 127.255.255.255 มีไว้สำหรับจัดสรรให้กับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อภายในเครือข่ายจำนวนมากๆ คลาส B หมายถึง IP address จะอยู่ในช่วง 128.0.0.0 ถึง 195.255.255.255 มีไว้สำหรับจัดสรรให้กับองค์กรขนาดกลาง ซึ่งสามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายได้มากถึง 65,534 เครื่องค่ะ ต่อไปนะคะ class C หมายถึง IP address จะอยู่ในช่วง 192.0.0.0 ถึง 223.255.255.255 มีไว้สำหรับจัดสรรให้กับองค์กรขนาดเล็ก สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายได้ 254 เครื่อง class D หมายเลข IP address จะอยู่ในช่วง 224.0.0.0 ถึง 239.255.255.255 สำหรับหมายเลข IP address ของคลาสนี้มีไว้เพื่อใช้ในเครือข่ายแบบ Multicast เท่านั้น class E หมายเลข IP address จะอยู่ในช่วง 240.0.0.0 ถึง 254.255.255.255 สำหรับหมายเลข IP address ของคลาสนี้จะเก็บสำรองไว้ใช้ในอนาคต ปัจจุบันยังไม่มีมาใช้งานนะคะ ต่อไปการทำ Subnet จะแบ่ง IP address ออกเป็น 3 ระดับดังนี้ Net ID คือระดับแรกที่ใช้ระบุ site Subnet ID คือระดับ 2 ที่ใช้ระบุ Physical Subnetwork Host ID คือระดับที่ 3 ที่ระบุการเชื่อมต่อ host กับ Subnetwork Subnet Mask การทำ Subnet Mask จะดำเนินการควบคู่ไปกับการกระทำ Subnet โดย Subnet Mask เป็นกระบวนการที่บอกให้รู้ว่า เครือข่ายที่ใช้งานอยู่นั้นมีการแบ่งเป็น Subnet มีบิตที่ยืมไปเพื่อดำเนินการแบ่ง Subnet จำนวนกี่บิต และใช้ตำแหน่งใดเพื่อระบุเป็นหมายเลขเครือข่ายย่อย ปกติค่าของ Subnet จะมีการระบุไว้แล้ว เรียกว่าค่า default หากไม่มีการทำ Subnet ค่าของ Subnet Mask จะเป็นค่า default การคำนวณหา address Subnet การคำนวณหา address Subnet จะใช้ประโยชน์จาก Subnet Mask และ IP address โดยความยากง่ายในการคำนวณจะขึ้นอยู่กับค่า Subnet Mask ว่าเป็นค่า default หรือค่าที่กำหนดเอง ซึ่งมีวิธีการคำนวณดังนี้ แบบแรกนะคะ การมาร์กแบบ boundary level เป็นวิธีการตั้งค่า Subnet Mask ตามค่า default ของแต่ละคลาส จะทำด้วยการกำหนดบิตเป็น 1 หรือ 0 ทั้งหมดในแต่ละ access ดังนั้นค่าที่เป็นไปได้ตรงกับเลขฐาน 10 คือ 0 หรือ 255 เท่านั้น ต่อไปนะคะ การมาร์กแบบ non-boundary level เป็นกรณีที่การมาร์กไม่ได้กำหนดเป็น 255 หรือ 0 ซึ่งเป็นการกำหนด Subnet Mask แบบ Custom วิธีนี้เป็นการกำหนดจำนวน Subnet และจำนวน host เองตามความเหมาะสม การทำงานของ Operation ND AND นะคะ 0 AND 0 จะได้เท่ากับ 0 1 AND 1 จะได้เท่ากับ 1 0 AND 1 จะได้เท่ากับ 0 1 AND 0 จะได้เท่ากับ 0 ค่ะ ค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ